แล้ววงวงมาแล้วครับคุณผู้ชมครับวงมาแล้วอีกแล้วแล้วตรงนี้ใครใครจะปั๊มยาได้ใครจะปั๊มยาได้ไหวนะโพเทพพยายามปั๊มยาอยู่แล้วพยายามดิ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวิดีโอที่ทุกคนจะรับชมต่อไปนี้เป็นไฮไลท์จากกิจกรรมเปิดห้องแข่งเดี่ยวเกี่ยวยู ซี ฟรีกิจกรรมแจกยู ซีฟรีของเพจ Enjoy Play ร่วมกับเพจ Power Gacha ในเกมนี้ผู้เล่นที่จะได้รางวัลคือผู้เล่นที่อยู่รอดเป็นอันดับหนึ่งและอันดับสองจากการปั๊มยาสู้วงมาดูกันว่าเกมนี้จะสนุกสนานแค่ไหนไปดูไฮไลท์บางส่วนพร้อมๆกันเลยครับ
พยายามดิความพยายามอยู่ที่ไหน ชัยชนะอยู่ที่นั่นความพยายามอยู่ที่ไหนยู ซี อยู่ตรงนั้น ที่หนึ่งกับที่สองได้ยูซีเป็นที่หนึ่งที่สองให้ได้ปั๊มยาเข้าไปดิปั๊มดิปั๊มดิปั๊มเข้าไปปั๊มเข้าไปปั๊มเข้าไปแล้วใคร
Enjoy play, enjoy play, enjoy play.
แล้วตรงที่บ้านคนรวยครับมากันเต็มเลยครับตรงนี้ยังไงดีแล้วเป็นทางด้านของไททันโคกเอ็กหรือเปล่าที่ขึ้นรถคนรวยไปแล้วตรงนี้ขอไปด้วยเราช่วยป้องกันไปแล้วไปด้วยกันไปได้ไกลครับที่หมายเลขเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสามได้รถคนรวยไปแล้วครับ นะฮะทางด้าน G Adventure ได้รถเหลืองมานะ นี่คือรถที่ Limited Edition สุดๆนะฮะไม่รู้ได้มายังไงตอนแรกเป็นอีกที่หนึ่งมั้งที่ได้รถไม่ใช่เหรอ ที่เจ็ดสิบเอ็ดหรือเปล่าที่ได้รถเหลืองมา เนี่ยนี่เป็นรถที่ Limited สุดๆนะฮะใครที่ได้รถคันเดียวในมิรามานี่ถือว่าเท่นะฮะสุดๆไปเลย นะสำหรับมิราโดสีทอง หรือว่ารถแท็กซี่นี่เองมันคือรถแท็กซี่แถวบ้านเรานี่แหละนะ เจ้าคือวาวภูไทยคนบานเลยนะผมคนมุกดาหารครับผมทางด้านของ เอ็น เจ พี ชานต้าหรือซาปิ ได้มาเป็นรถตู้ เนี่ยเห็นไหมมันมีวินปืนวินเก้าสิบสี่หลุดเข้ามาทางด้านที่ผมปิดไปแล้วแต่เราบอกกันตอนต้นก่อนที่จะสร้างห้องอยู่แล้วว่าห้ามใช้ปืนนี้นะครับถ้าเจอก็คือทิ้งห้ามใช้นะครับไม่งั้นจะผิดกติกา ที่หนึ่งเอาไปเลยครับ หนึ่งพันสามสิบ ยู ซี ที่สองเอาไปเลยหกร้อยเก้าสิบ ยู ซี เราต้องแข่งปั๊มยากันนั้นและตรงนี้เหมือนมีการท้าทายจะแข่งรถกันหรือเปล่า ผมคิดว่าน่าจะมาแข่งรถกันหรือเปล่าตรงนี้ตั้งจุดสตาร์ทแล้วเป็นไปได้ว่าพวกเขาจะแข่ง จะแข่งรถกันนะดูท่าแล้ว หรือว่าต่อแถวอะไรกันไม่แน่ใจฮะตรงนี้ผมคิดว่าเขาน่าจะจะแข่งรถกันหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่นะฮะ เขาคิดว่าตรงนี้คือกลางวงฮะ แล้วคิดว่าวงมันจะมาประกบตรงนี้ เอาเอาเอาแล้วเหมือนจะแข่งรถกันหรือเปล่าฮะไปแล้วครับ ไปแล้วครับ เป็นแข่งรถกันแล้วครับไปทางไหนแล้วครับ <laughs> เส้นทางการแข่งเอาไปทางไหนแล้วครับ เอาละครับ นี่นะฮะอยากแข่งรถกันไปไหนนะ นำมาพวกวงมาจบที่ทางด้านของรอสริโอเนสนะต้องเคยเจ็บเข้าวงมาตรงนี้นะ เกมนี้คือเกมสุดท้ายของวันนี้แล้วผมจะแจก ยู ซี คนที่ได้ที่หนึ่งที่สองในโหมดนี้นะฮะก็คือโหมดแข่งปั๊มยานี่แหละครับที่ทุกคนกำลังชมอยู่ตอนนี้เพราะฉะนั้นแล้วต้องเป็นที่หนึ่งที่สองเท่านั้นคุณถึงจะได้ ยู ซี ฟรีจากเพจ Power Gacha นะเฮ้ยเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นตรงนี้ มีรถไฟฮะ ตรงนี้มีรถไฟ ไม่ใช่นะนี่มันคือ flare gun โอ้ ยิง flare gun ทิ้งครับถูกต้องครับ flare gun เราไม่ใช้อยู่แล้วครับ อย่างที่ผมบอกไปนะฮะผมไม่รู้ว่าพวกเขาจะปั๊มยากันยังไง จะนั่งปั๊มยาบนรถไหมอยู่บนรถถ้าเกิดว่ารถมันเบียดเสียดกันเยอะขนาดนี้การปั๊มยาจะเหมือนปกติที่เราแบบยืนปั๊ม โดยที่ไม่มีอะไรมา มาเกะกะไหมอย่างเงี้ย มันจะต่างกันไหมนะฮะต้องมาดูว่า หมายเลขแปดสิบสี่ Adventure นะที่ได้รถทองของเราขี่รถเล่นอยู่แล้ววงมาแล้วครับใกล้แล้วครับทุกคนครับ เราก็จะได้เห็นนะ ภาพกีฬามันๆนี่เลยครับ รถเยอะเริ่มกระตุกเอาละเริ่มมีคนบอกว่าเริ่มกระตุกนะฮะเฟสนี้เลยครับ เอาแล้วพวกเขาต้องเคลื่อนตัวเลยครับ วงมันเคลื่อนนะฮะต้อง move ครับเอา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 แล้ว buggy เอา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 โควิดสิบเก้าชิบหายแล้วครับ buggy buggy มัน bug แล้วเรียบร้อยไปเรียบร้อยโควิดสิบเก้าโอ้ต่อหน้าต่อตาฮะ buggy มัน bug สมชื่อจริงๆ buggy นี่ครับที่มาคือ bug เมื่อกี้นี่ฮะอะไรเนี่ย buggy เนี่ย อะไรเนี่ย บ้าไปแล้วนะ โควิดบอกเชี่ยอะไรเนี่ยนี่ฮะนี่คือที่มาของคำว่า buggy นะฮะมันมาจากคำว่า bug แล้วบวกกับคำว่าเมื่อกี้ก็เลยเป็น buggy ฮะ นะอย่างตรงนี้ วงจะประกบไปทางไหนอ้าววงเคลื่อนครับต้องเคลื่อนรถนะครับไปตรงกลางแมปครับ นี่ฮะต้องไปยึดตรงโซนการเล่นครับ แล้วมันจบที่บ้านหลังนี้ด้วยเราดูสึกว่า โอ้ถ้าจบที่บ้านหลังนี้นี่ขึ้นไปอยู่บนบ้านอาจจะปลอดภัยกว่าด้วยซ้ำนะเนี่ยเอาจริงๆ แล้วตอนนี้ขนาดผมเป็นคนดูมันยังกระตุกเลยนะผมไม่รู้ว่าคนเล่นตอนนี้เนี่ยอาการ เครื่องของพวกเขาเป็นยังไงบ้างนะฮะ ขนาดคนดูตอนนี้ก็กระตุกกระตุกครับอาการกระตุกเริ่มมาแล้ว เฟสที่หกเข้าสู่เฟสที่เจ็ดนี่แหละเขาของจริงฮะเจ็ดสิบเก้าคนครับที่ยังอยู่ในแมปอยู่มิราโดทองของเราอยู่ไหนฮะ มิราโดทอง มากับทางด้านของหมักขาม เอาแล้วครับวงเริ่มขยับเข้ามาแล้วครับ การที่อยู่ตรงนี้นี่ จะปลอดภัยหรือเปล่าต้องมาดูฮะ ในเกมแหลกมากๆครับ <laughs> ในเกมโคตรแหลกเลยครับพี่ ค้างเลย <laughs> เอาแล้ววงเคลื่อนครับวงเคลื่อนปุ๊บนะพวกคุณทุกคนตรงนี้ต้องย้ายครับต้องย้ายโซนเลยเลยครับ แล้วตรงนี้โอ้โหยาวเลยครับ วงมันจบประมาณช่วงนี้ครับ มีเวลาอีกหนึ่งนาทีแล้วมีการยิง flare ครับเพื่อเป็นการประกาศว่า ความสนุกในโหมดปั๊มยาของเรากำลังจะเริ่มขึ้นแล้วครับ ดูที่รถไขวาร์ปเท่ากับแหลก มิราโดทองจะเสียบเข้าไปตรงนั้นได้หรือเปล่าเรามีคนโดนรถเหยียบครับใครไม่ได้อยู่บนรถโดนรถเหยียบ นะ ตรงนี้ นี่คือโหมดแข่งปั๊มยาครับ ยี่สิบวิครับวงจะขมิบเข้ามานะฮะ ใช้คำว่าขมิบนะวงจะขมิบเข้ามาให้เล็กลงไปอีก แล้วโค้งสุดท้ายของการปั๊มยาก็จะเริ่มขึ้น ในไม่ช้าครับ ผมหามุมถ่ายภาพก่อน มุมนี้ได้ไหม ถ่ายภาพไว้ถ่ายภาพไว้ เดี๋ยวทำเป็นไฮไลท์ลงช่อง YouTube Enjoy Play เลโซนมานี่คือตายหมดเลยนะ เอาละครับวงขยับเข้ามาสู่เฟสที่แปดใช่ไหม เข้าสู่เฟสที่แปดครับ แล้ววงขยับเข้ามาอีกครับขยับเข้ามาอีกนิดใกล้ชิดกันเข้ามาอีกหน่อย โอ้โห ตรงนี้มุมนี้ได้ปะมุมนี้ได้ปะ มุมนี้ได้ปะ โอ้แล้วมีการชนนะ ชน ชนให้แตกชนให้ระเบิดหรือเปล่า นับถอยหลังเลยเลยครับตรงนี้แหละครับ คือโค้งสุดท้ายใครที่ไม่ได้อยู่ตรงกลางแนะนำว่าให้มาอยู่ตรงกลางครับ แล้วความตื่นเต้นในโหมดนี้ กำลังจะเริ่มต้นขึ้นครับ จะมาได้หรือยังครับวงครับ แล้วใครที่วิ่งเล่นอยู่อย่างทางด้านของออนออนแล้วไปโดนรถเหยียบไปดีออนแล้ว โอ้โหขาหักแล้วนั่นโอ้ย แล้ววงจะมาได้ยัง ตอนนี้พวกเขาอดใจกันไม่ไหวแล้ว อืมแล้วอยู่ข้างในแบบนี้เดี๋ยววัน เค พี ปั๊มยาได้ไหม มันอาจจะปั๊มไม่ได้นะฮะระวังด้วยนะครับ นี่ฮะ แล้ววงวงมาแล้วครับคุณผู้ชมครับวงมาแล้วอีกแล้วแล้วตรงนี้ใครใครจะปั๊มยาได้ใครจะปั๊มยาได้ไหวนะโพเทคพยายามปั๊มยาอยู่แล้วพยายามดิพยายามดิความพยายามอยู่ที่ไหน ชัยชนะอยู่ที่นั่น ความพยายามอยู่ที่ไหน ยู ซี อยู่ตรงนั้น ที่หนึ่งกับที่สองได้ ยู ซี เป็นที่หนึ่งที่สองให้ได้ ปั๊มยาเข้าไปดิ ปั๊มดิ ปั๊มเข้าไป แล้วใครติดอยู่ในรถปั๊มยาไม่ได้แล้วดูท่าแล้วมีหลายคนที่ปั๊มยาไม่ได้ อินดี้ อินดี้ไหวเปล่าอินดี้ ยืนตรงนี้ได้อยู่ ยืนตรงนี้ได้อยู่ พี่เหลืองเราเป็นไง มิลาโนเหลืองของเรา ทางด้านตี้ที่อยู่ในมิลาโนเหลือง ไหวไหมไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่า bro เฮือเฮืออ่อนแอก็แพ้ไปเฮือเฮือล่วงแตกตูมตามตูมตามโอ้โหสายเขียวกันทั้งนั้น แล้วยังไงดักเดวิลหรือเปล่า หรือจะเป็นใคร ตรงนี้บลูบอยบลูบอยบลูบอยบอกเออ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 มันเป็นยังไง มันเป็นยังไง มันเป็นยังไง มันเป็นยังไงเฮือเฮือยังทันอยู่ ยังเป็นแวนวันโกดโกดยังได้อยู่ โกดยังทันอยู่ แล้วเฮือเฮือแล้วโกด
อยากอยู่ตรงนั้นบ้างโดนรถเอาไปกินซะก่อน
โกดเอาเรื่องอยู่ ตรงนี้สี่ สี่สี่จะเป็นอาร์ไนอาร์ซิกหรือเปล่า หรือว่าโค้ดเหลือสองคนแล้ว ตรงนี้เฮือยังทันได้ได้อยู่อาร์ซิกอาร์ซิกได้เปล่าโค้ดได้เปล่าสองคนสุดท้ายแล้วฮึบฮึบฮึบแล้วเรียบร้อย และนี่คือความสนุกของคลิปวิดีโอนี้นะครับ ส่วนใครที่ดูวิดีโอมาถึงตรงนี้ ผมมีกิจกรรมแจกหูฟังฟรี และก็ ยู ซี อีกมากมาย ให้ทุกคนมาร่วมสนุกกัน ให้ไปที่เพจ Power Gacha กดไลค์แฟนเพจ แล้วเลื่อนหาโพสต์กิจกรรม ไลค์แชร์คอมเมนต์ตรงนี้นะครับ เขียนคอมเมนต์ใต้โพสต์ว่าทำไมถึงใช้บริการ Power Gacha แล้วแชร์โพสต์นี้เป็นสาธารณะ เพียงเท่านี้เราก็รอลุ้นหูฟังฟรีและก็ ยู ซี ฟรีอีกมากมาย ไปร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ